รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
คนดีๆไม่ว่าอยู่ไหน คนดีๆไม่ว่าใกล้หรือจะอยู่ไกล คนจะดีคนจะเลววัดกันที่ไหนจะได้รู้ เราจะได้เห็น ทำความจริงทำความดีไม่เคยใส่ใจ ใครจะมองใครจะชม
เราจะครองแผ่นดินโดย
สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมหม่อมหลวงนรานุกูลชุมพล มาพบกับท่านผู้ชมอีกครั้งในรายการ เจ็ดสิบหก จังหวัดตามหาคนดี รายการที่มุ่งเน้นส่งเสริมให้คนทำความดีเพื่อประโยชน์ต่อสังคมและบ้านเมือง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระองค์ทรงเป็นแบบอย่างนิยามแห่งความดี ใครคนหนึ่งที่เราตามหา เขามุ่งตามรอยเบื้องพระบาท ครั้งหนึ่งเขาถูกสังคมมองว่าบ้าผิดเพี้ยน ผลงานกว่าต้นไม้กว่า สามล้านต้นที่เขาเพียรปลูก นำเขาไปสู่การอุทิศตนเสียสละเพื่อสังคมมาตลอดหลายสิบปี ชีวิตคำตอบจะเป็นอย่างไรไปตามหาเขาพร้อมผมกับร้อยตำรวจตรีวิชัยสุริยุทธแห่งชาวจังหวัดศรีสะเกษหรือที่เรารู้จักกันดี ดาบตำรวจวิชัย ช่วงหน้าโปรดติดตาม
จะได้รู้ ฟ้าจะได้เห็น ขอเพียงเป็นสิ่งดี
ดาบวิชัยผมถามหน่อยสิ
เธอ
ครับ ชีวิตในวัยเด็กเป็นยังไงอะ
ผมเป็นลูกชาวนาฮะลำบากยากจนมากอะแม่ก็เสียตั้งแต่เด็กฮะ
ลูกชาวนา เหรอ
ต้องหาเงินเล่าเรียนเอง
ชีวิตผมนี่มันผิดหวังมาโดยตลอด หลังๆมาก็ล่มสลายฮะ
ครับผม
เรื่องดีอย่างนี้ต้องบอกกัน คนจะงามงามที่ใจใช่ที่หน้าตา
สนับสนุนคนดีโดย
ปตท พลังที่ยั่งยืน
วี อาร์ Model สถาบันพัฒนาบุคลิกภาพ บุคลิกภาพที่ดีนำคุณไปสู่ความสำเร็จ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เก้า หก หก ห้า หก ห้า คลินิกแพทย์แผนไทยเนตรดาว รักษาด้วยสมุนไพรไทยเพื่อสังคม ศูนย์ สอง เจ็ด ศูนย์ หก สอง หก หนึ่ง ศูนย์ จักรีครบรอบ สิบ ปี กับผลงานใหม่ ละครภาพยนตร์เทิดพระเกียรติอิงประวัติศาสตร์แห่งชาติ ทหารกล้ากรุงศรีอยุธยา
แรงบันดาลใจซึ่งกลายเป็นเมล็ดพันธุ์แห่งอุดมการณ์ที่เขาอุทิศเพื่อสังคมเสียสละในปรากฏการณ์ที่เหลือเชื่อด้วยเพียงสองมือและหยาดเหงื่อของเขากับต้นไม้กว่าสองล้านต้นที่เขาปลูกยาวนานถึงสิบเก้าปีและเขาคือดาบตำรวจวิชัยสุริยุทธ
คนทำคุณงามความดีสมควรจดจำ คนจะงามงามที่ใจใช่ที่หน้าตา ใครทำดีเชิญเข้ามาร้องให้ก้องฟ้าจะได้รู้
เมล็ดพันธุ์แห่งอุดมการณ์ได้เติบโตและหยั่งรากลึกเข้าไปในหัวใจของดาบตำรวจวิชัย กลายเป็นความมุ่งมั่นที่จะเจริญรอยตามพระเอกในดวงใจเสือกลิ่นศักดิ์ข้าราชการป่าไม้ผู้อุทิศชีวิตเพื่อผืนป่าและแผ่นดินอย่างซื่อสัตย์ ไม่ว่าเสือกลิ่นศักดิ์จะมีตัวตนจริงหรือเป็นเพียงนิยายแต่วันนี้บทบาทของดาบตำรวจวิชัยก็เปรียบเสมือนพระเอกตัวจริงและเป็นพระเอกในชีวิตจริงที่เสียสละจากจิตสำนึกแห่งความดี และที่นี่เองคือจุดเริ่มต้นความดีที่ต้นไม้ต้นแรกจากสองล้านต้นได้ถูกปลูกขึ้นที่นี่สวัสดีครับดาบตำรวจวิชัยครับผมหม่อมนะครับจากรายการเจ็ดสิบหกจังหวัดตามหาคนดีนะครับทราบเรื่องราวการทำความดีของดาบตำรวจวิชัยเกี่ยวกับเรื่องการเสียสละปลูกต้นไม้มาตลอด
สวัสดีครับ ครับผม
สิบเก้า ปี วันนี้เลยอยากจะมาเชิญดาบตำรวจวิชัยนะครับช่วยเป็นแขกในรายการของเราเพื่อที่จะเผยแพร่เรื่องราวความดีของดาบตำรวจวิชัยเนี้ยสู่สาธารณชน
ครับ
วันนี้เห็นเตรียมพร้อมอย่างนี้นี่กำลังจะไปที่ไหนครับ
กำลังจะออกไปปลูกต้นไม้
ผมจะอาสามาเป็นลูกมือของดาบตำรวจวิชัยด้วยในการที่จะไปปลูกต้นไม้นะครับนะครับแล้ววันนี้มีเครื่องแต่งตัวให้หม่อมเปลี่ยนจากชุดนี้ไหมครับ
ครับได้ได้ครับ มีครับ
โอเคเยี่ยมเลยนั้นเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งฝนหยุดเราจะออกไปลุยกัน
ครับ
ด้านหลังของผมดาบตำรวจวิชัยกำลังเตรียมต้นกล้านะครับพร้อมที่จะเอาไปทำความดีไปปลูกตามที่ต่างๆในอำเภอปรางกู่และเช่นเดียวกันครับผมเองก็จะมีผ้าขาวม้าคล้องคอที่เห็นอยู่นี้กับเสื้อหม้อห้อมวันนี้จะมีสิ่งของเหล่านี้เปลี่ยนเสื้อผ้าเปลี่ยนชุดนี้ไปร่วมทำความดีกับดาบตำรวจวิชัย
ทำความจริงทำความดีไม่เคยใส่ใจ ใครจะมองใครจะชมหรือจะว่าร้าย คนดีๆคนจริงใจในเมืองไทยถ้าหากเรา
ดาบตำรวจวิชัยเป็นคนจังหวัดไหนครับ
ผมคนจังหวัดศรีสะเกษนี่เองครับ
แต่ผมทราบมาว่าดาบตำรวจวิชัยเนี่ยจริงๆแล้วปัจจุบันเนี่ยดำรงยศร้อยตำรวจตรี แต่ว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยเขาคุ้นและเรียกว่าดาบตำรวจวิชัยฉะนั้นผมเลยอยากจะขออนุญาตเรียกดาบตำรวจวิชัยได้ไหมครับผม
ได้ครับได้ครับ
โอเคแล้ววันนี้เราเอาต้นกล้าต้นไม้ออกมาลุยกันกลางฝนเนี่ยเรากำลังจะไปปลูกต้นไม้กันที่ไหนครับผม
ปลูกตรงแห่งแรกที่ผมเคยปลูกนะครับ
ถึงแล้วใช่ไหมครับดาบตำรวจวิชัย
อ่าที่นี่แหละครับ
ตรงนี้ใช่ไหมครับที่เคยปลูกต้นไม้ต้นแรกจากสองล้านต้นที่นี่
ครับผม
นี่คือผลผลิต จากการปลูกต้นตาลใช่ไหมครับ
ครับรุ่นแรกๆครับ
คือผลงานของดาบตำรวจวิชัยทั้งหมด
ครับทั้งทั้งสิบตำบลละครับ
โอ้โห
ถนนทุกสายจะมีอย่างนี้หมดครับ
พูดแล้วขนลุกเลยนะ
ครับ
มันเอาเลยวันนี้เราจะปลูกต้นอะไรก่อนครับ
ก็ปลูกต้นคูณสะเดานะฮะ
ต้น อ่ะวันนี้เรามีต้นสะเดามาด้วยเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมสาธิตก่อน
เอาเลยเอาเลยผมก็ไม่ค่อยรู้ด้วย นะครับ
<laughs>
ดาบวิชัยครับทำอย่างนี้ใช่ไหมนี่เมื่อกี้สอนผมดาบวิชัยผมถามหน่อยสิ
ใช่ใช่ฮะ ครับ
ชีวิตในวัยเด็กเป็นยังไงอะ
ผมเป็นลูกชาวนาฮะลำบากยากจนมากครับแม่ก็เสียตั้งแต่เด็กฮะ
ลูกชาวนา อ๋อเหรอ
ต้องหาเงินเล่าเรียนเอง
มีพี่น้องกี่คนละครับ
เจ็ดคนนะครับผมเป็นคนที่สามของครอบครัวครับ
เหรอ ตอนตีห้าตื่นมาก็ออกมาเตรียมหยอดเมล็ดพันธุ์แล้วก็เตรียมต้นกล้าแล้วก็ออกมาทำความดี
ครับครับ
ไปในที่ต่างๆของอำเภอปรางกู่ใช่ไหมครับ
ครับ
ตีห้าจนถึงกี่โมงครับ
สองโมงเช้ากว่าๆ
ก็ไปทำงาน
ครับ
ที่สพอปรางกู่
ครับผม
พอหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บเลิกงานตอนกี่โมงครับ
เลิกงานสักสี่โมงกว่า
สี่โมงแล้วก็หวนกลับมาทำความดีต่อแล้วทำไปจนถึงกี่โมงครับ
ก็ ตะวันตกดินนะมืดครับ
ทำอย่างนี้มาเป็นเวลาสิบเก้าปี
ครับผม
โอ้โห ทึ่งมากเลยนะครับ
ครับ
แล้วทำอย่างนี้ได้เงินไปเท่าไหร่แล้วครับ
<laughs> ไม่ได้เงินอะไรนะครับ
อ้าว ไม่ได้เงินแล้วแล้วมาทำทำไมล่ะครับเนี่ยโทษนะครับ
โอ้ก็มันมีอุดมการณ์
ฮะ
มันมีอุดมการณ์จากที่ได้รับการอบรมมา
อืมอืม
จากโครงการแผ่นดินธรรมแผ่นดินทองนะครับ
อ๋อครับ
ทำความจริงทำความดีไม่เคยใส่ใจ ใครจะมองใครจะชมหรือจะว่าร้าย
เมื่อก่อนเนี่ยแถวเนี้ย สภาพบรรยากาศมันชุ่มชื้นเขียวชอุ่มอย่างนี้หรือเปล่าครับเล่าให้เราฟังหน่อยสิครับ
ไม่ ไม่ไม่ไม่ครับตรงนี้ สภาพมันจะคล้ายๆกับทุ่งกุลาร้องไห้นะฮะเลย
แล้วมันทำไมถึงเป็นอย่างนี้ได้ครับ
ก็เพราะแนวความคิดของผมนี่แหละครับได้รับการอบรมจากโครงการแผ่นดินธรรมแผ่นดินทองมา
อ๋อ โอ้โหที่เคยเล่าให้ทีมงานฟังนะครับ
อ่าใช่ฮะ
โอเคเดี๋ยวเราลงต้นตาลกันเสร็จสับปุ๊บเดี๋ยวเราไปที่ตำบลสมอต่อใช่ไหมครับ
ใช่
เรื่องดีอย่างนี้ต้องบอกกัน
ฝนตกทั้งวันเพิ่งจะหยุดได้สักพักหนึ่ง
ครับ
ดีครับเราก็ได้พักทานข้าวก่อนเวลาไปปลูกต้นไม้ทุกๆครั้งเนี่ย ต้องเอาข้าวใส่กระติบใส่ถุงไปกินน้ำกระบอกไปด้วยเหรือครับ
ครับ ครับ ครับ
ชีวิตของดาบตำรวจวิชัยทำอย่างนี้มาสิบเก้าปี
ครับ
โอ้ก็นับว่าน่าประทับใจนะครับ
ครับ
วันนี้ผมก็ต้องกินด้วยกับดาบนะครับไงเราก็กินด้วยกันละครับมาด้วยกันละ
ครับ ชีวิตผมนี่มันผิดหวังมาโดยตลอดหลังๆมาก็ล่มสลาย
ถ้าอยากจะบอกอะไร ทูลพระองค์ได้อยากจะทูลพระองค์ว่าอย่างไรครับ
อยากจะทูลพระองค์ว่า ขอพระองค์สู่สวรรคาลัย พระองค์ควรจะพักผ่อนได้แล้ว ไม่ต้องห่วงลูกๆแล้ว ลูกๆจะทำความดีถวายพระองค์ท่านตลอดชีวิตค่ะ คนไทยทุกคนชีวิตก็ต้องเดินต่อไป ต้องไม่ทำให้พ่อเป็นห่วง ทุกคนต้องสร้างความดีปฏิบัติตามที่พ่อได้สอนไว้ ใช้ชีวิตให้พอเพียง และอยากให้ทุกคนรักกัน ไม่ทะเลาะกันอีกแล้วค่ะ ให้พ่อได้ไปสบายค่ะ ให้พ่อได้พักผ่อน เพราะพ่อเหนื่อยเพราะลูกๆทุกคนมามากแล้ว พ่อไม่เคยได้พักผ่อนค่ะ ค่ะ
พอวันที่สิบสามเราไม่มีโอกาสได้มาตรงนั้น เราก็ได้เกาะทีวีลูกชายเป็นคนเปิดให้ข่าวสด เกาะทีวีว่าลูกไม่ได้ไปส่งท่านตรงนั้น ลูกลูกขอส่งตรงนี้ ส่งหน้าที่ตรงนี้ ลูกชายก็สต็อปทีวีไว้ค้างไว้แบบให้เห็นรถพระศพตรงนั้นลูกก็เกาะตรงนั้น แล้วก็ขอกราบตรงนั้น ตอนนั้นคิดอย่างเดียวว่าเราเสียใจที่เราไม่อยากให้ถึงวันวันวันนี้ ที่ว่ามันตอนแรกที่ว่ามันฝัน มันไม่ใช่ความจริงมันฝัน สักสักประมาณสองทุ่ม ก็ได้ดูพี่ไปที่ที่ที่ศิริราช บอกว่าพ่อเสียแล้วจริงๆ ก็เลยเสียใจนอนไม่หลับทั้งคืนค่ะ
จากนี้ไปจะทำอะไรถวายพระองค์ท่านกับชีวิตที่เหลืออยู่ครับ
ก็จะพยายามทำความดี ใช้แบบพอเพียงตามที่พ่อสอน
คนจะงามงามที่ใจใช่ที่หน้าตา
สนับสนุนคนดีโดย
ปตท.พลังที่ยั่งยืน
วี อาร์ Model สถาบันพัฒนาบุคลิกภาพ บุคลิกภาพที่ดีนำคุณไปสู่ความสำเร็จ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เก้า หก หก ห้า หก ห้า คลินิกแพทย์แผนไทยเนตรดาว รักษาด้วยสมุนไพรไทยเพื่อสังคม ศูนย์ สอง เจ็ด ศูนย์ หก สอง หก หนึ่ง ศูนย์ จักรีครบรอบ สิบ ปี กับผลงานใหม่ ละครภาพยนตร์เทิดพระเกียรติอิงประวัติศาสตร์แห่งชาติ ทหารกล้ากรุงศรีอยุธยา เดี๋ยวตรงนี้พักถามดาบหน่อยได้ไหมครับ
ได้ฮะ
เออแล้วเป็นยังไงมายังไงล่ะครับถึงมารับราชการตำรวจครับ
อ๋อที่ผมรับราชการตำรวจก็ <laughs> คุณวุฒิไม่การทางการศึกษาไม่มี
อืม
อ่าก็มีแค่มสาม
ครับ ชีวิตการรับราชการตำรวจเนี่ยมันเป็นอย่างไรบ้างสอนอะไรกับเราครับ
คล้ายๆก็ว่าเราทำวิจัยในชีวิตตัวในวิถีชีวิตของคนชนบทนี่
ครับ
ได้เป็นอย่างดีนะฮะเพราะว่าเราเป็นข้าราชการตำรวจชั้นผู้น้อยนี่เราต้องสู่การปฏิบัติฮะ
อืม ครับ ครับ
เราเป็นนักปฏิบัติไม่ใช่เป็นนักผู้บริหาร
อืม อืม
เราถึงรู้วิถีชีวิตความเป็นอยู่ของคนชนบทเขา
อ๋อครับ
มีความ ลำบากยากจนยังไงนะครับ
อืมเดี๋ยวเราเอาต้นยางนาต้นนี้ลง
ครับ
ใช่ไหมครับแล้วเราจะไปไหนกันต่อครับเนี่ย
อ่าเสร็จจากนี้เราก็จะไปที่วัดมะละหารครับ
ครับ ตอนนี้เรามาถึงวัดละหารแล้ว
ครับผม
เดี๋ยวพาหมอไปดูเลย
ครับ
ไปอบรมโครงการแผ่นดินธรรมแผ่นดินทองเนี่ยนะครับกลับมาแล้วมาสอนอะไรให้กับชาวบ้านบ้าง
ชาวบ้านบางส่วนก็เข้าใจบางส่วนก็ไม่เข้าใจนะครับเราถึงเริ่มต้นตรงที่ว่าเรานี่ต้องทำอะไรให้เป็นตัวอย่างเขาก่อน
ครับ อืม จึงเป็นจุดเริ่มในการที่มาปลูกต้นไม้ตลอดระยะเวลา สิบเก้า ปี
ใช่ครับ
แล้วจริงไหมครับที่คนส่วนใหญ่แรกๆที่เขาไม่เข้าใจเราแล้วเนี่ยเขาก็มองว่าดาบตำรวจวิชัยพิลึกพิลึก
ใช่
จนมีคำพูดออกมาว่าไงบ้างครับ
เพราะว่าผมบ้านะฮะ
นี่นี่คือบริเวณอะไรครับที่พามาถึงแล้ว
นี่คือบริเวณวัดบ้านละหารนะครับซึ่งเราทำเป็นตัวอย่างให้กับคนตำบลนี้ได้ได้รู้ได้เห็นกันนะครับ
อ๋อนี่คือ อ๋อครับผม มีต้นอะไรบ้างครับเนี่ย
ต้นยางนานะฮะสังเกตนี่คือคือคือแม่ของต้นไม้นะครับคือต้นยางนานี่เป็นแม่พันธุ์นะครับ
อ๋อ อ๋อตรงนี้เลยนะครับ ผมว่าสองสามคนโอบแล้วนะครับเนี่ย
ครับส่วนลูก
ใหญ่มากเลย
ส่วนลูกพันธุ์เขานวดนะครับ
ต้นไม้ต้นแรกที่ได้ถูกปลูกขึ้นเนี่ยที่ริมถนนปรางกู่เริ่มขึ้นเมื่อพศไหนครับ
เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด
เห็นทราบมาว่ามีคนในดวงใจคือส่วนหนึ่งที่เป็นแรงบันดาลใจของดาบตำรวจวิชัยด้วยเขาคือใครครับ
เป็นหนังเรื่องร้อยป่านพระเอกเขาก็คือเสือกลิ่นสัตว์ในเนื้อเรื่องนะครับก็เป็นศิษย์วัดที่กรุงเทพแหละครับแล้วก็ไปศึกษาเล่าเรียนที่
ยน ครับ อ๋อครับ อืม
โรงเรียนเกษตรหรือโรงเรียนป่าไม้ของแม่โจ้
ที่ทางเหนืออ๋อครับผม
ที่ทางเหนือนะครับหลังจากจบจากเกษตรแม่โจ้แล้วเขาก็มามุมานะทำงานราชการนะครับก็เป็นข้าราชการที่ซื่อสัตย์คนหนึ่ง
อืม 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 ครับ อืม อ๋อ
มีความรักและหวงแหนกับป่าไม้นะครับก็ประทับใจในตรงนั้น
ครับผมอืม อืมสิบเก้าปีจากการที่เราทำให้ปรางกู่เนี่ย มีความอุดมสมบูรณ์เราคือส่วนหนึ่งนะฮะ
ใช่ฮะ
สิ่งเหล่านี้เมื่อมันตอบแทนคืนกับสังคมที่บ้านเกิดเราแล้วเนี่ย
ครับ
เสียงชาวบ้านที่เขาไม่เข้าใจเนี่ย มีปฏิกิริยาอย่างไรบ้างครับในปัจจุบัน
อ๋อ ก็เปลี่ยนเปลี่ยนแปลงใหม่มา
อ๋อเหรออืม
เปลี่ยนแปลงใหม่เกือบทั้งหมดเลยครับ
ครับครับครับอืม
เพราะว่ามรรคผลมันอยู่ที่เขาไม่อยู่ที่ตัวเรา
อ๋อ ครับผม
คือเราเนี่ยทำนะฮะทำเพื่อเป็นตัวอย่างเขา
ครับ
สิ่งที่ผมทำนั้นมันคืนความอุดมสมบูรณ์ให้กับผืนแผ่นดินแล้ว
ครับ อืม
ยังสร้างแหล่งอาหาร
ครับ
ให้กับคนที่ปางกู่
ดาบตำรวจวิชัยครับวันนี้ดาบตำรวจพาผมไป ที่ตำบลสมอปรางกู่แล้วก็ริมถนนอีกมากมายเลยวันนี้รู้สึกยังไงครับที่เราคือส่วนหนึ่งของความสมบูรณ์
ดีใจครับ
นะฮะ ผมไม่รู้จะถามเหมาะดีหรือเปล่าผมมีคำถามหนึ่งอยากจะถาม
ครับ
ดาบตำรวจวิชัยนะ
ครับผม
เกี่ยวกับเรื่องในอดีต เราทราบมาว่าดาบตำรวจวิชัยก็ เคยมีเรื่องที่เสียใจแล้วก็เก็บความรู้สึกไว้นั้นนานมากแล้ว มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องความรัก
ครับ
พอจะบอกเราได้ไหมครับว่าเรื่องอะไร
ครับ ก็ความลับคงไม่มีในโลกเนาะได้ครับ อืม
ครับผม
ชีวิตผมนี่มันผิดหวังมาโดยตลอด เกิดมาก็เป็นลูกกำพร้าแม่มาโดยตลอด แล้วก็
ครับ
เออเป็น ครอบครัวที่ยากจน
ครับผม
เพราะความรักสมัยเป็นนักเรียน เออ มันก็แบ่งเกรดชั้นวรรณะกัน เขาเป็นลูกข้าการ เราเป็นลูกชาวนา
ครับ
พอตอนหลังมาก็มีครอบครัวก็เริ่มอบอุ่นตั้งแต่แรก พอหลังๆมาก็ล่มสลาย เออ
ครับผม
ก็ทิ้งลูกให้ผมดูแลตั้งสามคนนะครับ
ถ้าหากย้อนเวลาเกี่ยวกับเรื่องความรักกลับไปได้ในอดีตเนี่ย ดาบตำรวจวิชัยอยากจะพูดอะไรครับ
ผมก็ คงไม่พูดอะไรหรอกครับ ผมก็ลืมมันไปหมดแล้ว นอกจากจะเก็บอะไรดีๆไว้
อืมแล้ว ที่โดนคนเขาด่าว่าบ้า ตอนนั้นรู้สึกท้อไหมครับ
ไม่รู้สึกท้อเลยครับ เพราะว่าเราตั้งใจไว้แล้วว่าเราจะต้องทำ อะไรไว้เป็นอนุสรณ์ให้กับผืนแผ่นดิน ก่อนที่เราจะเสียชีวิตไป
เราคิดว่า จะปลูกต้นไม้ ไปอีกนานแค่ไหนครับ
ผมจะปลูกจนกว่าต้นไม้ต้นสุดท้ายของชีวิตผม จะมาถึง
คนดีๆไม่ว่าอยู่ไหน คนดีๆไม่
แม้ว่าวันนี้ร้อยตำรวจตรีวิชัยสุรยุทธ์หรือดาบตำรวจวิชัยแห่งชาวจังหวัดศรีสะเกษจะป่วยและเข้ารับรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลศรีสะเกษแต่เขายังคงมุ่งมั่นและจะปลูกต้นไม้ไปจนวันตาย และนี่คือเรื่องราวความดีพันไม้ของพ่อต้นไม้แห่งความดีของร้อยตำรวจตรีวิชัยสุรยุทธหรือดาบวิชัยแห่งชาวจังหวัดศรีสะเกษ เราเชื่อเหลือเกินว่ายังคงมีคนทำดีในสังคมในโลกนี้อีกซึ่งเราจะตามหาคนดีคนต่อไประวังไว้ว่าจะเป็นคนในจังหวัดคุณสำหรับวันนี้รายการ เจ็ดสิบหก จังหวัดตามหาคนดีคงต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ
เท่าชีวิตนี เพราะท่านทำเพื่อคนไทยด้วยธรรมะของพระราชา หวังให้เราชาวประชาอยู่ดีกินดี ท่านต้องเหนื่อยเพราะงานหนักไม่เคยพักจวบจนวันนี้ฉันโชคดี ที่แผ่นดินนี้ มีราชาผู้ทรงธรรม